คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 ฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติก่อนไปยูโรนะครับโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับยักษ์เขียวไอร์แลนด์ครับโปรตุเกสเนี่ยแม้ตอนเล่นรอบคัดเลือกเนี่ยชนะ 10 นัดรวด 30 คะแนนเต็มนะครับแต่ว่าอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเสียฟอร์มครับแพ้คาบ้านให้กับโครเอเชียมา 1-2 นะครับโรเบโตมาร์ติเนสน่าจะต้องเน้นมากขึ้นเพื่อเรียกความมั่นใจก่อนไปยูโรนะครับประตูคอสตาเกมรับดาโลกันเซโลลูเบนดีอาสพวกนี้ครับด้านกลางจอปานินยาวิตินยาบรูโน่เฟอร์นันเดสแนวรุกบานาโดซินวาเจาเฟริกเดียโกโจต้านะครับก็น่าจะเป็นทีมชุดนี้ครับอาจจะมีกอนซาโลรามอสได้โอกาสสอดแทรกเหมือนกันในขณะที่ไอร์แลนด์ครับอกหักไม่ได้ไปยูโรนะครับแต่ว่าอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแม่เปิดบ้านชนะฮังการีทีมที่ฟอร์มแรงในรอบคัดเลือกมา 2-1 นะครับจอห์นโอเชียกุนซือเนี่ยมีประตูอย่างเคเลเฮอร์นะครับที่เหลือเกมรับก็เชนดัฟฟี่ดาร่าโอเชียนะครับดันกลางวิลเลียมสมอลบอลครับจอชคันเลนตัวริมเส้นก็แมตต์โดเฮตี้ร็อบบี้เบรดี้กองหน้าอดัมไอด้านะครับเจอผลล่าสุดคือบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกครับโปรตุเกสเปิดบ้านชนะ 2-1 บ้านไอร์แลนด์จบ 0-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมโปรตุเกสเป็นต่อค่อนข้างเยอะครับถือว่าเสียหายกับการที่แพ้คาบ้านให้กับโครเอเชียนะครับยังไงโปรตุเกสเรียกความมั่นใจแน่ครับไอร์แลนด์อาจจะมีเซอร์ไพรส์เวลาเล่นในบ้านที่ดับลินนะครับแต่ว่าเวลาเล่นเกมเยือนเนี่ยก็ยุ่ยเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้วัดใจโปรตุเกสคืนฟอร์มนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับโปรตุเกสจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูได้ไม่ยากนะครับให้เชียร์โปรตุเกสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย